สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมลัน LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมมาเล่น Volibear Top Lane นะฮะ
Battle is in my blood.
เนื่องจากหมาป่าของผมเนี่ย jungle นะโมมิกนั่นเอง นี่ผมเลยมาเล่น Top Lane นะฮะ โอเค เอา คิว ดับเบิลยู มาก่อนเลยนะครับ เยี่ยม จะลง tank แบบ full tank นะ จะไม่มีการออก damage สักชิ้นเลยนะผม
The thunder calls.
ข้างบนน่าจะเป็นยาสุโอะนะ นะ ข้างบนไม่บาสไม่แบนก็ยาสุโอะนะฮะตัวเนี้ย โอเค นี่ฮะ จะลงแท้งทั้งหมดเลยนะ เอาเป็น item item ออกที่ออกอันแรกน่าจะเป็นโอมีไฟแล้วครับเพราะมันตั้งมันไฟล็อกไม่จอกเลือดดูอ่อนนะฮะ ออยฟิต สวยอยู่นะครับ skin ทีละคำจังเลย
I suppose you're expecting some unbearable pun. <laughs>
ขำมั่งนะขำมั่ง โอเค มาตะยีฝั่งมันก็ฟาร์มเหมือนกันนะฮะ ก็คือบนก็อยู่กันหนึ่งหนึ่งนะครับ โอลาฟนี่คิดยังไงไม่รู้นะ เอาตัวเองไปซับนะฮะ ไปลากนั่นเอง ไม่รู้มันซับหรือเปล่า โอเค
So it shall be.
จะเอาไหนก่อนกบเหรอ
I suppose you're expecting some unbearable pun. Strength and wisdom guide me.
กบมาแล้ว รับ damage ไปละ สุดรับ damage
To war.
น่าว่าแล้วต้องเป็นยาโสชัวร์เลยนะครับ เราจะมาดูกัน จะวัดกันนะว่าผมกับยาโสเนี่ยใครจะได้กว่ากัน จะโดนเลย
Is that a challenge?
เกียร์มันมี skill จิ้มจังเลย โอ้ยแม่งมีลมนี่หว่า โดน
The Ursine
ไม่โดน เฉยเมื่อกี้
do not know fear.
มาดิจะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ ยาโสก็เวลสองแล้วผมก็เวลสองแล้วนะครับ
Let the storm follow in my wake.
ใจเย็นถึงเราจะโดดโดดแค่ตรงนี้ แต่สงครามยังไม่จบนะฮะ เพิ่งวัดอะไรกัน แต่เราจะทำการกดมันบ้างละ
Sniveling cubs.
เอาดิเอาดิทุบ ตายไม่ตายอื้อหือสุดยอด
Tremble at my roar.
ทำได้งี้นะครับ แต่กลางตายซะได้ทำไมฝั่งมันเลือดเยอะอยู่เลย
Let none survive.
เดี๋ยวโซก็กลับบ้านไปแล้วชัวร์เลยนะคงไม่อยู่หรอกเลือดเมื่อกี้เลือดไม่ถึงยี่สิบนะฮะ ผมจับ skill W เป็นหลักนะเพราะอะไรก็แน่นอนอยู่แล้ว มันกัดแรงมาก
As fate decrees.
มาตีมาเฉย มาเดี๋ยวเจ้าว่า แรงๆนะ
Strength and wisdom guide me.
คือตัวยังไม่มาด้วยถอยก่อนดีกว่านะครับ ถอยก่อนถอยก่อน เอาเป็นว่าออก คนมีไฟก่อนก็ได้นะเพิ่ม มันเพิ่มทั้งเลือดทั้งเกาะนะฮะโอเค
Enemy has been slain.
มีคนมีไฟนะฮะ
As fate decrees.
ไปลุยบนกัน ตายนั่นแหละ มังกรกันเลยทีเดียวจังหวะนี้นะฮะไม่รีรอ
Trust your instinct.
ไปแล้วผมมาแล้ว โอ้เราไม่ไหวจะแทงนะฮะเลือด เลือดนี่ไม่ไหวแล้ว
Let the storm follow in my wake.
อ่า damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่แล้วมา มันไปไหนละ อัพคิวยูเรื่อยๆนะฮะ โอเค มาเลยหนูยาโซ พร้อม แล้ว
So it shall be.
คิริโตก็มาแล้ว เอองานไปดีแรงวะล่ะ
To war.
ได้ครับได้จ้ะ เฮ้ย ลงคลิปก็ได้
Battle is in my blood.
แลกกันไป ผมไม่อยากให้เลือดมันเหลือน้อยนะ เดี๋ยว skill ติดตัวมันทำงานนะฮะ เอาไว้ทำงานตอนที่มันแบบคับขันดีกว่านะ ก็เลยต้องกดยาวหน่อย ไม่โดน ไม่โดนเสียใจ
By Freljord's might.
The Ursine.
แหมใหญ่เลย ตีได้แล้ว
I do not pity cowards.
มาดิเข้ามาเลยหนู แอโซอะไรเนี่ยกอดป้อมใหญ่เลย
The thunder calls.
เฮ้ยโอ้ย โทษทีนะครับงับไม่ได้โทษทีโทษทีเอาอย่างอย่างเงี้ยเออโอเคเอามาใหม่แค่ตัวเดียว เฮ้ยไม่น่าหิวเลยนะครับ ป้อมเลยที เอามาเอามาเอามา ยังยังยังมันคิวเราไปตัวหนึ่งก็ใช่ว่ามันจะสู้เราได้นะครับ พลาดกันได้พลาด กันได้เอามาเอามาไม่น่าหิวเลยไม่เอาไม่ไม่หิวละ
As fate decrees.
โอลาฟนี่โหดจัง ดีซีนี่ไม่ได้คิวเลยนะครับ ช่วยเหลือปลาไปสามโอลาฟนี่ก็ปลาไปสามศูนย์ เยี่ยม ตัวนี้ skin สวยจัง skin ฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ยน่าใช่นะ หรือเปล่าวะไม่รู้นะน่าใช่แหละ อยากส่งไปไหนแล้ว
Sniveling cubs?
งับไปดิงับไปดิ มาตีมาตีทำไมไม่ตี แหมมีคนมีไฟแล้ว อืมคราวนี้งับเลย
Trust your instincts.
ระวังมัตตยีมาด้วยนะ เมื่อไหร่คิวไอตัวเราใกล้จะมาแล้วดาวไวมากสองวิใช่ไหมไอสองนาทีสองวิก็บ้าไปละ สองนาทีนะ มาแล้ว ถึงก็มาพอดี เฮ้ยมาน้ำไม่มี เจ้าว่างาน
Strength and wisdom guide me.
เจ้าว่างาน มัตตยีก็หนีไปแล้วนะ เรียบร้อย
The Ursine no fear.
เฮ้ยโดนเจ็บ นั่นแหละเยี่ยม ช่วยเอาป้อมหน่อยพวก
Rampage.
Tremble at my roar! To war.
Shut down.
โอ้ย โอ้โถเอ้ยกำลังจะงับเลยแล้วมันทำอะไรนะมันหลุดนั่นน่ะ
Enemy double kill.
เซ็ง โอคิวอะไร โอโอลาฟกำลังคิวไม่ยับเลยนะ
Unstoppable. Executed.
เรามีฟอร์จูนโดนเฉยแหมเมื่อกี้กำลังจะงับเลยงับไม่ได้นะฮะโทษทีครับท่านผู้ชมกับพลาดครั้งที่สองนะผม แต่ไม่เป็นไรป้อมบนก็แค่นั้นก็แตกแล้ว วอลวิกหลุดเฉย ได้งี้เดียว
So it shall be.
แล้วงงอยู่ว่ามันยืนนิ่งทำไม ถ้ามันมาช่วยเราตีป้อมก็เรียบร้อยแล้วนะ
In
A summoner has reconnected.
กลับมาแล้วเย่เดี๋ยวโซ่อย่าเพิ่งทำลายป้อมกู
The thunder calls.
อ้าวมันก็ยีนั่นนี่หว่า
By Freljord's might.
โอเค เราจะลงแทงแบบโฟกันเลยทีเดียวนะฮะ เพื่อเป็นแทงที่ดีของทีม ยีอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ายีหวังว่าคงไม่อยู่แถวๆนี้นะ
Guide.
ใช่บวก ยีดีก็มาเฉย
Is that a challenge?
มังกรตัวที่สองก็ได้แล้วเย่
Your team has destroyed a turret.
โอ้ยโดนล้มโดนล้ม
Slain an enemy.
คิวคูดาวโอ้โหไม่ทันโดนลุมนะฮะ แย่เลยเลยทีเดียว
You have been slain. Shut down.
เซ็งเลยโดนลุมแต่ก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งเยี่ยมอยู่
Dominating.
จ้าได้ตัวหนึ่งโอลาฟไม่เกิดแล้วมั้งเนี่ยดูของมันสิได้ตีกระจายแล้วยอดไปเลย เดี๋ยวออกรองเท้าต้านทานเวทดีกว่านะฮะแล้วก็ออกไปชีวิตนี่เป็นฟู โอเค ครับต้องขออภัยด้วยนะที่ต้องตัดมาตรงนี้เลยนะเนื่องจากเกิดปัญหาอีกแล้วนิดหน่อยนะโอเคไม่เป็นไร
Trust your instincts.
เราก็จะมาลุยกันต่อนะจะเอาให้จบนะฮะเกมนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเฮ้ยเออมันไม่จบว่ะก็มาเอาให้จบกันเลยนะฮะ
Let the storm follow in my wake.
โอเค มาเราก็เล่น Volibear นะครับ tank full tank นะฮะ โอเค ไป ตอนนี้ เราก็ได้คนมีไฟ
I do not pity cowards.
กับจะได้รองเท้าต้านเวทแล้วนะครับ ยาโซอีกแล้วเหรอ
Is that a challenge?
เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อแฟดเป็นโอ้โหโดนตัน เรียบร้อยชัตดาวไว้ บวกเลย
The Ursine do not know fear.
เออ เรียบร้อย ชัตดาวไปอีกหนึ่งตัวอ้าว
An enemy has been slain.
ไม่ได้ชัตดาวนี่หว่ามีพี่จุน ฆ่าไปนะ แหมเมื่อกี้นึกว่าจะสดแต่ไม่ตายซะแล้ว หิวเหลือเกิน
Tremble at my roar!
Your team has destroyed a turret.
เลสมีไหมถ้ามีเอ้ยเราก็มีเลสอยู่นี่หว่า เลยพวก
Let one
ไป อยู่สามตายสามแล้วนะครับ
Your team has destroyed a turret. Has been slain.
ไม่มีนี่แหละ
Enemy double kill.
เอ้ยถอยก่อน
An ally has been slain. You have been slain.
ตายฉันได้
An enemy has been slain.
ตายไปดิเออ
Double kill.
ออกสะท้อนเลยขี้เกียจออกนี่แล้ว เดี๋ยวต้องออก เอาตาย
Ace.
ตายเฉยเอ็ดเลย กำ ต้องเป็นแบบนี้ เดินเร็ววอ วิก
Your turret has been destroyed.
ก็สูสีนะฮะ ถ้าเราคิวเขาแบบยับเยินเดี๋ยวเขาจะยอมแพ้ซะก่อนนะฮะ
Strength and wisdom guide me. The Ursine
บาท บาทก็เป็น ตัวที่ skill
do not know fear.
กวนมากเลยเหมือนกันนะฮะ มี stun ด้วยบาทเฮ้ยตายไหม ไม่ใช่บาทแบนช์เออ
To war.
ชอบเรียกสับสนสองตัวนี้ตลอดเลยนะครับ ชื่อแบนช์แบนช์นั่นแหละ เฮ้ยมันเข้ามา
Enemy has been slain.
Trust your instincts.
Kill. An ally has been slain.
นี่มันครบชุดเลย ทั้งแฟลชทั้ง skill
Battle is in my blood.
อะไรอ่ะ ถอยมาเร็วกูโดนแต่ไม่เป็นไร
As fate decrees.
ของมันตายสี่เขาจะยีเกิดแล้ว เยี่ยมก่อนตัวที่สาม
Let the storm follow in my wake.
อะไรพวก
As fate decrees. Strength and wisdom guide me.
Your team has destroyed a turret.
เยี่ยม ไม่ไหวโอลาฟเยอะ
An ally has been slain.
เยอะเกิน
Sniveling cubs.
มาสเตอร์ยีจะตายนะฮะ
To war.
กำลังไปรอด้วยอย่าเพิ่งบวก ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ดนะสกอร์ทีมสุดยอดเลย
Battle is in my blood.
ร้อยโดนเกาแล้ว
Has been slain.
Trust your instincts.
ไปไปไป
So it shall be.
อ้าวเยอะ เออไปสองตัว
Double kill.
โจมตีมากอสะท้อนไปนะจังหวะนี้ โดนเฉยอ้าว
Has been slain.
จี จีเรียบร้อย เยี่ยม โอเคครับผม วันนี้ก็ชิวๆนะฮะมาเล่นแท้งแบบ โอ้ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยนะครับ สายแท้งเนี่ย ส่วนใหญ่เล่นแต่พวกบู๊นะฮะ โอเค ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ